แชร์ประสบการณ์ทำ Home School ทำแล้วดีไหม แล้วทำไมถึงเลือกวิธีนี้ไปดูกันเลยครับ
ก่อนดูคลิปหรือกันพี่พี่งานฉันคือใครให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง
คุณอวิกอายุ
เย้
<laughs> วันนี้เรามาในหัวข้ออะไรครับ
ทำไมถึงไม่ให้ลูกเข้าโรงเรียน ก็คือหลังจากที่เราได้ออกไปเจอแม่ๆมาหลากหลายมากมายเนาะ ก็ได้คุยแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการเลี้ยงลูก ก็คือแม่ๆเขาก็มักจะถามเราว่าทำไมน้องไอยูยังไม่ไปโรงเรียนเนาะ ไปโรงเรียนหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยตอบทุกๆคนไปว่า
ไม่ไงเนาะ เธอได้
เราสอนไอยูแบบ homeschool เรียนแบบ homeschool
อืม หลังจากนั้นก็จะมีคนถามอยู่มากมายเลยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดไม่ส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ย แล้วลูกจะมีปัญหาสังคมไหม หรือว่าเข้าคนอื่นไม่ได้หรือเปล่า
อืม เขามักจะชอบบอกว่าแบบเด็กต้องไปโรงเรียนนะ
อืม
เออ ทุกคนก็คือเกิดมาก็คือต้องเข้าโรงเรียน
ใช่ใช่ ใช่
เออ แล้วยิ่งเข้าโรงเรียนเร็วก็ยิ่งดีเออ
อืม
ก็จะพูดอย่างนี้มาตลอด
ใช่สำหรับเรานะก็อ่าคิดว่าก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับในประเด็นเนี้ย เพราะว่าคือการทำ Home School เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เหมาะกับกับทุกคนน่ะกับทุกครอบครัวนะเพราะว่าความพร้อมแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน
อืมใช่ แต่สำหรับเราเราก็คิดว่าทางเนี้ยคือทางที่ที่คิดว่ามันดีที่สุดสำหรับครอบครัวเราแล้วนะ เพราะว่างานหลักของพวกเราคือถ่ายรีวิว ถ่ายคอนเทนต์ การพาออกไปเที่ยวทั้งนอกสถานที่อ่ะหรือว่าถ่ายอยู่ในบ้าน
ใช่
ถ่ายในสถานที่แล้วการแบบพาเขาออกไปแคมปิ้งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นนะคะเราเลยคิดว่าเราอยากพาลูกออกมาเจอข้างนอกด้วยเพราะเราเสียดายโอกาสที่จะแบบให้เขาได้เรียนรู้โลกกว้างที่เขาไม่เคยได้เจอมาก่อนเนาะ
ในเมื่อเราเนี่ยได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้วเนี่ย แล้วลูกเรามีโอกาสได้ไปสัมผัสประสบการณ์จากโลกกว้างจริงๆอ่ะในของจริงมันเป็นยังไงอ่ะคือเราเสียดายโอกาสเนี้ยที่เด็กคนนึงแทนที่จะต้องไปนั่งอยู่ในห้องเรียน
อืม
ซึ่งเรารู้ว่าการนั่งในห้องเรียนในช่วงอนุบาลหนึ่งสองเนี่ยก็มันก็จะมีการเรียนเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วก็จะเป็น
มันก็แค่ไป อืมมันก็แค่ไปนั่งเล่น
เออไปนั่งเล่นไปนอนอ่ะ
อ่า
เออแต่เราคิดว่าอันเนี้ยคือสัมผัสประสบการณ์จริงจากภายนอกเลยนะครับที่เราไปไม่ว่าจะเป็นการแคมปิ้ง
อืม อืม
อะไรพวกนี้คือเขาจะได้ความรู้จากส่วนนี้เยอะเลยว่าการใช้ชีวิตทั้งหลายเนี่ยผมว่า
อืมได้ไปเจอความลำบาก
ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะดีกับเขาในอนาคตนะผมว่า
อืมใช่
แล้วคิดว่า Home School ดียังไง
สำหรับตัวอุ้มเองอุ้มคิดว่า homeschool คือการให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ลูกชอบส่งเสริมให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อืม
อ่ะอายุชอบการเที่ยวได้ไปเจอคนข้างนอกได้ไปเจอธรรมชาติชอบถ่ายรูปเขาจะอยากแบบมีกล้องถ่ายนู่นถ่ายนี่เก็บเอาไว้มาม่าเดี๋ยวอายุถ่ายรูปให้นะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้อ่ะชอบดนตรี
อืม ใช่ อืม อืม อืม
อืมชอบการร้องเพลงเวลาได้ยินเสียงเพลงเขาจะร้องเวลานั่งรถมาด้วยกันอ่ะเขาก็จะร้องเพลงมาตลอดทางเลย
ใช่ อ่าใช่ ใช่
อ่าชอบดน
โดเรมีฟาซาใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ชอบ
ใช่
โดเรมีฟาซา
ดนตรีเนาะก็เรา <laughs>
<chuckles>
อ่ะก็จะได้ยินเสียง
เนี่ยก็ร้องอยู่อย่างเงี้ยข้าง
เออโดเรมีฟาโซอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอันนี้คือเป็นโน้ต
โดเร โด เร มี มีฟาโซ โซฟามี มีเยโด
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโน้ตดนตรีโน้ตเปียโนที่เราให้เขาไปเรียนที่ให้ไปเรียนเพราะเขาชอบก็เลยให้ได้ไปเรียนอ่ะไปรู้ว่าสิ่งที่เขาชอบมันเป็นอย่างนี้นะเรียนเอามาเจออ่ะการ
ๆอืม ใช่ ใช่
homeschool อ่ะหลายๆคนจะคิดว่าให้ลูกนั่งเรียนหนังสืออยู่ในบ้านหรือเปล่า
เอออ๋อเขาจะคิดแบบนั้นกันใช่ไหม
เออแบบ แบบไม่เจอใครไม่เจอสังคมไม่เจอใครเลยทำให้กลัวคนไม่เข้าหาสังคมหนีสังคมหรือเปล่าหลายๆคนก็แบบมักจะเข้าใจแบบนี้แต่อุ้มคิดว่าการ
อ๋อ อือฮึ อืม
homeschool มันคือการที่เขาได้เล่นมากกว่าถึงจะอยู่บ้านก็คือได้เล่นของเล่นได้เล่นของเสริมพัฒนาการเสริมสอดแทรกการเรียนรู้ไปในตัวด้วย
อืม อืม ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยเรียกว่าเปิด
อืม เปิดโรงเรียนเด็กแล้วเปิด
ใช่ เปิดโรงเรียน Montessori ได้เลยอะ
เออ
เพราะว่าเรามีแต่ของเล่นที่เสริมพัฒนาการนะแล้วเย่อะมากด้วย
ใช
คือมันจะมีหลากหลายรูปแบบ
ปัดอะไรเงี้ยโยนหงโยนห่วงการนับตัวเลขหลายๆอย่าง
ใช่ๆอา ใช่คือเราเราเคยส่งลูกไปเรียนที่ Montessori ที่หนึ่งนะไปทดลองเรียน เรียกว่าของของเราเนี่ยมากกว่าในโรงเรียนอีก
เออเออใช่
ใช่เออ
เขายังบอกว่าแบบเราเปิดโรงเรียนสอนได้เลยอ่ะไม่ต้องไปไหนละเรียนอยู่ที่บ้าน
อา เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจแต่แรกว่าเราจะทำ Home School แต่ว่าเราซื้อของพวกนี้มาเสริมพัฒนาการให้เขาไปเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็นว่าเออเขาชอบในสิ่งแบบนี้นะแล้วเราก็เข้าใจอ่าประมาณอย่างนั้นเราก็เลยทำรูปแบบนี้นะ
อืม อืม อืม
มีมีโด
แล้วก็การที่อยู่ที่บ้านอ่ะเราไม่ใช่จะให้นั่งอยู่อย่างเดียวเออเราก็พาไปเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตของเขาว่าเขาจะต้องพึ่งพาตัวเองได้คือสิ่งแรกที่เขาต้องรู้เลย
อืม อืม ใช่ ใช่
กินข้าวเองเริ่มเนี่ยอุ้มเริ่มมาตั้งแต่หกเดือนแล้วกินข้าวเองรู้จักวินัยในการกินต้องนั่งกินให้เป็นที่
ใช่ อือฮึ
กินเสร็จแล้วต้องรู้จักล้างจานของตัวเองเอ่อตอนเช้าถ้ากินข้าวต้องตักข้าวของตัวเองนะเดินออกไปถือจานข้าวกลับมาล้างมือถือจานแล้วก็ไปตักข้าวของตัวเองว่าตัวเองอยากกินปริมาณเท่าไหร่
อืม อืม ใช่ อืม
รู้จักการใส่กางเกงในใส่เสื้อผ้าเองติดกระดุมเอง
ใช่ ฉี่
ฉี่เองใส่รองเท้าถุงเท้าใส่เองได้ถ้า
เอง แล้วก็ อืมแล้วก็ต้องไม่ฉี่กลางคืน
อ่าเลิกฉี่กลางคืน
เราเริ่มเริ่ม Pampers ตอนไหน
เลิกแพมเพิร์สตอนขวบสองเดือน
อา
ขวบสองเดือนอุ้มคือให้เลิกแพมเพิร์สเช้า
คือตัดตัด Pampers เช้าเนาะอา
อ่าตัดเช้าไปเลยเลิกแพมเพิร์สไปเลยแล้วพอขวบแปดเดือนเขาก็เลิกกลางคืนพอเลิกเช้า
อา อา
ใช่ใช่
ได้แล้วก็เลิกกลางคืน
คือเราทำมาตั้งแต่เด็กอะ
ใช่แล้ว
ทั้งการเลิกนมนะ
อืม
หยุดนมเราหยุดตั้งแต่กี่เดือนนะ
ขวดขวดนมนะเลิกขวดนมขวบหนึ่งเลิกนมกลางคืนอุ้มให้เลิกตั้งแต่สักสี่ห้าเดือนเลิกกลางคืนเลิกกินนมกลางคืนตอน
อา <coughs> อืม
baby เลย
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมาเลิกขวดนมตอนขวบหนึ่ง
ขวดนมก็คือหนึ่ง ขวบหนึ่ง
อ่ะก็จะเปลี่ยน
แล้วก็นั่งกินข้าวเองเนี่ยคือให้ทำตั้งแต่หกเดือนเราทำแบบเรียกอะไรนะ
หกเดือน
B อะไรนะ
บี แอล ดับเบิลยู
อ่า บีแอล ดับเบิลยู ก็คือให้เขานั่งกินเองกินเหมือนผู้ใหญ่กินพร้อมๆกับเรา
ใช่
ไปไหนเราจะไม่ต้องป้อนเขา
ใช่
อ่าประมาณอย่างนั้นคือเราฝึกแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะมาจนถึงตอนโตแล้วก็เลยคิดว่า
อืม
สิ่งพวกนี้มันมันสร้างเสริมทำให้เขาเนี่ยมีวินัยแล้วก็พูดรู้เรื่อง แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาดื้อ ช่วง
ช่วงนี้สามขวบครึ่งโอ้โห
ช่วงสามขวบเนี่ยคือดื้อคือเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า
แต่ไม่อยากทำตาม
ไม่อยากทำตามใช่
ก็คือเขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วว่าเขาอยากจะทำอะไรหรือไม่อยากทำอะไรก็แบบบางครั้งก็ไม่อยากทำตามคำสั่งแล้วไหมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็จะเหนื่อยเราขึ้นมาหน่อยแต่เออแต่มันก็ได้แหละ
มากขึ้น อ่า ใช่ใช่ อืม อืม อ่าใช่แล้วจะเรียน
อืม
homeschool ไปถึงเมื่อไหร่
ตอนนี้เราตั้งใจว่าจะเรียนแบบปีต่อปี
อืม
อ่ะ
เราเราตัดสินใจกันแบบปีต่อปีนะว่า
ใช่
ปีนี้เราจะให้เรียน school แล้วก็ปีหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาตัดสินใจทีหนึ่ง
อืมเพราะว่า
อาจจะเป็นเรื่องของงานของเราด้วยส่วนหนึ่งหรื่อว่าเราคิดว่าตอนนี้เขาพร้อมจะเข้าโรงเรียนแล้วหรือเปล่า
ใช อืม
หรือเราเลี้ยงเองแล้วมันดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ค่อยมาตัดสินใจจากปัจจัยภายนอกด้วย
อืม ไม่เพราะว่าอุ้มอ่ะจดของสวทแบบปีต่อปีอยู่แล้วก็คือที่จริงเขาจะให้จดอาจจะรวบสามปีได้ถ้าอยากรวบแต่คือจดปีต่อปีมันจะสามารถประเมินเขาไปในตัวได้ว่าเขาควรเริ่มที่จะเข้าโรงเรียนหรือยังอยากไปหรือยังคือสำนักงานขั้นพื้นฐานที่เด็กทุกคนจะต้องไปจดเพราะต่อให้ถ้าเรียนโรงเรียนมันก็จะมีประเมินการประเมินของโรงเรียนเออเพื่อยื่นว่าจบหลักสูตรแล้วเขาจะมีหลักสูตรมาให้ในแต่ละปีแต่ละปีว่าหลักสูตรเนี้ยเด็กต้องรู้อะไร
อืมอืม อืม อ่า อ่า สปทคืออะไร ลอง อืมอืม อืม อ่า
อ่ะของเราก็เป็นจดของอนุบาลหนึ่งจดของอนุบาลหนึ่งไว้ถ้าจบปุ๊บทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะมาประเมินประเมินว่าเด็กคนนี้ผ่านอนุบาลหนึ่งหรือเปล่า
อืม
เออแล้วก็ให้คุณแม่ประเมินว่าเขาผ่านการเรียนการสอนมาผ่านหรือเปล่าผ่านเกณฑ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเกณฑ์เต็มร้อยก็จะผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านมันก็จะมีใบ certificate มาว่าเขาได้จบการเรียนอนุบาลหนึ่งแล้วนะเพื่อที่จะไปยื่นเข้าโรงเรียนตามมาตรฐานของเขาได้ตามโรงเรียนได้อืม
สิ่งที่ต้องแลกมากับการทำ homeschool ข้อหนึ่งเลยก็คือเวลาครับ
อืม
คือในการที่เราทำ homeschool เนี่ยแปลว่าเราจะต้องทุ่มเวลาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ลูก
อืม
คือเขาจะต้องอยู่กับเราตลอดเวลาคือเขาไม่ได้ไปอยู่กับโรงเรียนไม่มีใครไปดูให้และเขาจะอยู่กับเราอยู่ตลอดซึ่งคนที่อยู่กับอายุตลอดเนี่ยก็คืออุ้ม
อืม ก็คือหนูอืม
เรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆเลยนะไม่ได้ไปไหนเลยคนเดียว
คนเดียวด้วย
แล้วก็จะมีผมมาผัดกันบ้างอะไรเงี้ยช่วยกันบ้างอืม
<laughs> ตอนนั้นคือแบบอุ้มเหนื่อยๆเออก็แลกกัน
ใช่ก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งนี่แหละคือสิ่งแรกเลยที่จะต้องแลกกับการทำ homeschool ก็คือไม่ใช่เหมาะกับทุกคนแน่นอน
อืม
ดังนั้นใครที่คิดว่าอยากจะทำ homeschool ก็เวลาคุณบีหรือเปล่า อันดับที่หนึ่ง
คือถ้าแม่ full time อะทำได้อยู่แล้วอยู่กับลูกตลอดเวลาจริงเหรอ
ใช่ ไม่จริงอ่ะ ใช่เพราะว่าถึงจะแม่ full time แต่มันรองรับความเหนื่อยได้ไม่เท่ากันนะ
อืม
ไหวหรือเปล่า <laughs> ลองก็ต้องลองดูอ่ะอืมและข้อสองก็คือความเหนื่อยเหนื่อยยังไงไหนว่าไว้ฟัง
อืม อืม โอ้ยมันคือเหนื่อยแบบสุดๆอะการเลี้ยงเด็กคนนึงถ้าคุยกับแม่ๆหลายๆคนเขาก็จะแบบโหเลี้ยงลูกนี่เหนื่อยมากๆเลยเลี้ยงเด็กคนนึงคือทุกอย่างจริงๆเราพักไม่ได้ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายขนาดนอนโรงพยาบาลหนูยังจะต้องเอาลูกเข้าไปเลี้ยงด้วยเลยนะ
อืม อืม ใช่ อืม จริง เพราะจริงๆอ่ะคนที่ทำงานนอกบ้านอ่ะสบายกว่าเยอะ สบายกว่าคนเลี้ยงเด็กเยอะ
อ๋อ ใช่ใช่
เอ่อคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยกว่าคนทำงานเยอะ เพราะว่ามันมันมีทั้งงานบ้านทั้งงานลูกวุ่นวายเออ
อารมณ์อารมณ์ลูกอีก
อารมณ์ลูกแล้วเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย
ควบคุม
ซึ่งหลายครั้งก็ควบคุมไม่อยู่
ใช่บางครั้งมันก็มีพลาดแหละแล้วก็มารู้สึกผิดทีหลังว่าแบบ
อืม
เออเราทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเหนื่อยด้วยไง
เขาก็คือลูกคือเด็กอะเนาะคนนึง
อืม
แม่
แล้วพี่คิดว่ามันคุ้มค่าไหม
แม่แม่
ผมคิดว่ามันคือมันมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เขาอ่ะได้ได้รู้จักจากการไปข้างนอกนะ แล้วก็เขาจะจำได้แม่นด้วย อย่างเช่นแบบพันธุ์ของไดโนเสาร์เนี่ยอ่ะอายุไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวอะไร
ขาล่าง กิเวก
ตัวนี้นะเอ๊ะ
อาราซาโลโลฟา
<laughs> แล้วอันนี้อะไร
ลาทิโอสวัส
หรอแล้วอันนี้อะไร
อินทิโอสวัส
อืมเก่งมากเลย อันนี้อะไร
ทัศทอบ
แม่
ไหน
นี่อยู่ข้างหลังเป็นหาง
ช้างหาง
เดโกสวัส
เก่งมาก
<laughs> สเตโกซอรัส
และเนี่ย
ทัศทับ
เก่งมา
เอ
ก เห็นไหมบอกแล้วว่า ไอยูเนี่ย คือเขาจะจำได้แม่นไดโนเสาร์เพราะว่าเขาได้ไปดูของจริงมาแล้ว
อ่ะ
มาดูกาสวัส
ใช่
น้ำมู
<laughs> มันจะงับมือหนูไหมได้ไปเจอคือเราพาไปสวนนงนุชอะมาตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะขวบหนึ่ง
ไปเจอของจริงหลายอย่าง ใช่ ไปมาสองรอบเลย
ขวบหนึ่งอะคือไปสวน
อ่า
สองขวดนะ
นงนุช แล้วก็ตอนสองขวบกว่าๆก็ไปเพราะเราพอเราเห็นแววว่าเฮ้ยเขาชอบไดโนเสาร์อืม
อืม ใช่ จริงๆมันมีอย่างอื่นด้วย อย่างที่อื่นที่เราไปหลายที่เลยที่มีไดโนเสาร์อย่างพวก
อืม คาเฟ่ไง
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อะไรก็ไป
อ่า
ปาทิโอ
อืม
สวัส
ก็ได้ไปเจออยู่เรื่อยๆค่ะคงคาเฟ่ก็แบบมีไดโนเสาร์อย่างเงี้ยยูก็จำได้เห็นเห็นแล้วเราก็สอน
อืม นั่นแหละ คือเรียกว่าออกไปข้างนอกเนี่ยเขาจะได้เห็นของจริงแล้วเขาจะจำได้แม่น หรือแม้แต่สิ่งรอบๆตัวนะครับ ที่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยเห็นประจำเรารู้แล้ว แต่คิดว่าเด็กอาจจะไม่รู้อย่างเช่นแบบที่เราไปเนี่ยมีถนนมีอะไร
อืม
มีป้ายจราจรไฟแดงต้องทำยังไง
อ่า
หยุด
ไฟเขียว
ไป
เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นนี่ข้างนอกข้างนอกวิวข้างนอกมีอะไรมั่งเห็น
แล้วปั๊มอ่ะ
มีภูเขา
ไหม มีอะไรอีก
ต้นไม้
มีอะไรอีก
มีทุ่งหญ้า
ข้าง
มีทุ่งหญ้า
เออข้างบนมีอะไรอีก
บนภูเขาเหรอ
บนภูเขามีอะไรอีก
หมอก
หมอกเจอวิวบนท้องฟ้าเราเจออะไร
หมอก <laughs> ไม่เป็นไรก็หมอกก็ด้วยอ่า
อ่ามีหมอก
อันนี้มันมองไม่เห็นไง มันไม่ค่อยเห็น
เออมองมองไม่เห็น
อ่า มันก็จะมีท้องฟ้า มีก้อนอะไรนะสีขาวๆที่มันลอยได้
ต้นดี
ก้อนเมฆคุณอะไรตอนเช้ามีคุณอะไร
ใช่แล้วก็
มีคนพาทิตย์
คุณพระอาทิตย์แล้วตอนกลางคืนอ่ะ
อืม
มีภาษา
<laughs> พระจันทร์
อืมอะไรแบบเนี้ย คือสิ่งรอบตัวพวกเนี้ยเราได้เจอตอนที่เราไปเที่ยว
นอน
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เที่ยวนะตอนเนี้ย
เย็น
อืม
ร้อน
อ่า มันก็เลยเนี่ยก็เลยถามเลยว่าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้รอบตัวมีอะไรบ้าง
ร้อนกับเย็น ร้อนกับเย็น ใช่อีกอย่างหนึ่งที่จำได้คือปั๊มเวลาคือเรามาสอนตอนช่วงที่ไปแคมป์นี่แหละว่า
เออใช่ใช่ ใช่
ด้วยการที่ไปแคมป์แล้วเราจะขับรถออกไปข้างนอกกันบ่อยไปเจอนู่นเจอนี่แล้วก็แบบเอ้ยเจอปั๊มแล้วก็สอนปั๊มไปว่ามันมีปั๊มอะไรจนตอนเนี้ยจำได้หมดแล้ว
อืม อ่า อ่า ใช่ ใช่
เออแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อุ้มพี่เบนขับรถแล้วอุ้มปวดฉี่
อ่า เออ
ก็แบบเอ้ยช่วยกันหาปั๊มนะอะไรเงี้ยขับไปพี่เบนกับอุ้มก็ไม่เจอ
อ่า เออพี่พี่ก็เลยบอกพี่บอกไอยูว่าถ้าเจอปั๊มเนี่ยให้ยูบอกหน่อย
อ่ะ อ่ะ
เออคือจริงๆอ่ะเราขับตรงมา ซึ่งในซ้ายขวาของเราเนี่ยมันไม่มีเลย
ใช่
แต่ว่าตอนที่เราขับข้ามแยกอ่ะไอยูมองข้างๆกระจกแล้วเห็นอีกแยกหนึ่งมันมี
อ่าใช่
เออไอยูก็เลยบอกว่าตรงนั้นมีนะปตท
มีปะ ใช่
เราก็เลยเปิด Google Maps โอ้มันมีจริง
เออ
เราก็เลย
วนรถไปเข้าห้องน้ำบอกเออเพราะอุ้มไม่ไหวแล้วแหละอุ้มต้องฉี่ละ <laughs> แบบเอ้ย
วนรถกลับไปแล้วไปเข้า แบบนั้นอืม ประมาณนั้น เออก็ช่วยได้
ก็ถือว่าเออเป็นข้อดีเหมือนกันนะที่แบบได้สอนเขานี่อ่ะปั๊มนี่ปั๊มอะไรคะ
เออ ใช่ใช่ ปั๊มลาย
ฮาเท
อันนี้อะไร
ใบไม้อ่ะ
บางตา
บางจากอ่ะ
อ่าโชว์ให้กล้องดูหน่อย
ไหนนี่ไอ้ไม้เห็นไหม
อ่า
กัตทา
นี่
ปตทอ่ะอันนี้ล่ะ
เจล
เอ
<laughs>
อันนี้ล่ะ
พีที
พีที
เออมันก็จำได้หมดอายุอ่ะ
อันนี้อะไร
ทีวี
<laughs>
<laughs> อ่ะก็นั่นแหละก็คือพวกนี้เราก็จะสอนระหว่างที่เราขับรถไปแล้วก็จะสอนเขาว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างทางเออให้เขาแบบรู้จักในชีวิตจริงเนี่ยว่ามันเป็นอะไรบ้าง
อืม อืมใช่แล้วต่อไปนี้ก็ว่าจะสอนแบบว่าพวกยี่ห้อรถดูยี่ห้อรถเนาะเวลา
เจ้า
อืม
เรานั่งรถไป
ที
จากที่เราได้สัมผัสกับเด็กคนอื่นๆเนาะอายุนี่จะเป็นเด็กที่แบบอึดทนมาก
อืม
เขาแบบรู้สึกว่าเขาแข็งแรงมากๆเลยนะเขาแบบว่าภูมิคุ้มกันดีอะอุ้มอะ
ใช่ พี่ว่าเขาแข็งแรงกว่าเรานะ
แข็งแรงกว่าอุ้มเยอะโอ้ยกว่าพี่เยอะ
คือเขาไม่เคยหนาวไม่เคยร้อน
เออทนร้อนทนหนาวได้ทนฝนได้คือแบบต่อให้อากาศจะแปรปรวนขนาดไหนอายุก็ปกติอะน้ำมูกอะไรก็ไม่มีส่วนเราน้ำมูก <laughs> น้ำมูกไหลกันอยู่สองคน
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือร้อนมากๆเขาก็ได้
เอออยู่ได้
หนาวมากล่าสุดที่เราเจอมาเมื่อเท่าไหร่ก็เก้าองศาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ภูทับเบิก อืม เขาก็อยู่ได้
ใช่
แล้วก็เติมขี้บาทได้นะคะเรือชักคิงนี่มาเลยค่ะมันก็จะมีเครื่องล่ามีต้นไม้มีภูเขานะคะ
อะไรนะ
มีที่หล่น
ที่หล่นเหรอ <laughs> มันจะหล่นเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่งอแงว่าโอ๊ยหนาวร้อนอะไรเงี้ย
ยอยอเย่ ยอ
ไม่มี
เบา
คือเขาสามารถอยู่ได้แบบสบาย
ๆแล้วก็คือแบบเวลาออกไปแบบเจอคนอื่นคนนู้นคนนี้ที่ไม่สบายมาบางครั้งที่เขาก็แบบไม่ติดมานะ
ๆอืม เออ
นอกจากว่าไปกินอาหารร่วมกันจริงๆอยู่นอนด้วยกันอย่างเงี้ยมันถึงจะติดมา
เออเออ ใช่ คิดว่าอาจจะเป็นหนึ่งในที่เขาได้ออกไปข้างนอกบ่อยๆแล้วเหมือนกับ่
ใช
ปรับปรับตัวหรือเปล่าปรับสภาพอย่างนี้ป่ะ
อืมภูมิคุ้มกันดีอืม
ประมาณนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่าเขาเลิกกลัวหลายๆอย่างอย่างเช่นแบบการกลัวสัตว์นะอย่างวันนี้พาไปดูช้างซึ่งจริงเจอมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้เจอแบบใกล้ชิดแบบนี้
อืม ไม่ได้ใกล้
เออคือตอนนี้เป็นช้างแบบตัวใหญ่เขาเห็นเขากลัวเลยเขาไม่กล้าเข้าไปให้แต่พอได้ลองเข้าไปสัมผัสได้ไปลองจับอะไรจริงๆคือเขาไปเจอแล้วเนี่ยพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นคือเขาก็สามารถอยู่ได้หรือกิจกรรมบางอย่างอย่างเช่นการลงเรือพายเรือคายักกับผมเนี่ยคือตอนนั้นเขากลัวมากเขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาจะกลัวมาก
เขากลัวน้ำกลัวแบบว่าเอ้ยถ้าตกลงไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่แต่พอได้ลงแล้วเขาก็เลิกกลัวก็เขาเออสนุก
สนุกด้วย <laughs> ชอบ
นี่พาต้องพาลงสองรอบทั้งเย็นทั้งเช้า
อ่าชอบ
อ่าเพราะตอนเย็นกลัวอยู่แต่ตอนเช้าอีกวันหนึ่งไม่กลัวแหละ
อืม
อยากลงเออมันก็เหมือนกับว่าให้เขาได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้เขาเจอกิจกรรมใหม่ๆที่เขาชอบใช่ใช่ประมาณอย่างนั้นอืม
ใช่ พาไปลอง พาไปลองพาไปรู้
ใช่
แล้วก็เรื่องกลัวคนแปลกหน้าเหมือนกันไอยูกลัวมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าด้วยความที่เกิดยุคโควิดอ่ะไม่เจอใครเลยช่วงที่เกิดช่วงเด็กช่วงโควิดแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าไปเจอคนแก่ที่ไม่รู้จักกันอยู่ๆก็มาเอาเขาไปมาอุ้มเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมันเขาก็เลยกลายเป็นเอ้ยกลัวไปเลยไม่ไม่กล้าเข้าหาใคร
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เออแต่ตอนนี้คือดีขึ้นมากๆตั้งแต่
ยังยังไง ยังยังไง
ใช่
พาแบบพาออกไปข้างนอก
ต้องยังไง
อืม
พาไปเจอนู่นเจอนี่เขาแบบไม่กลัวใครเขารู้
ป้องเป๋
อ่า
ว่าคนนี้ใจดีนะ
แต่ว่าจริงๆอ่ะยูอะจะจะกลัวไว้ก่อน
น้องเป๋ ปั๊มปั๊ม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อเขาได้รู้ว่าคนนี้ใจดีกับเขา เขาจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็อยู่ด้วยได้
ใช่อยู่ด้วยได้
อยู่ด้วยได้เลยอ่ะ คือเวลาไปแคมป์เนี่ย ถ้าเกิดเจอใครที่เขาใจดีกับไอยูเนี่ยไอยูจะสามารถไปอยู่แคมป์เขาได้เลยนะ ไปอยู่ไปอยู่เต็นท์เขาได้เลย
ติดเลย ติดได้เลยติดไม่ยอมกลับแหละ
ใช่แล้วเป็นเป็นแบบนี้บ่อยด้วย อืม ประมาณอย่างเงี้ย
<laughs>
คือแต่ว่าเขาจะขอพิจารณาก่อนสักแป๊บหนึ่ง
อืม อ่าขอ
ว่าคนเนี้ยใจดีของจริงหรือเปล่า
ขอความเชื่อใจ
<laughs> เออ ใช่ใช่ของความเชื่อใจ
แบบเออ ยังไม่ไว้ใจใครง่ายๆก็ถือว่าเป็นข้อดีนะกับการที่ไม่ไปไว้ใจใครง่ายๆอ่ะเออ
อืม อ่าใช่ ประมาณนั้น แล้วถ้าเจอขนมล่อก็ไปแหละ
อืม <laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่จะเจอสัตว์เอาสัตว์มาล่อ
เอาสัตว์มาล่อ
เอออย่างแบบมีเขามีแมวเขามีหมามาด้วย หรือเขามีนกอะไรเงี้ย ก็จะติดเอออยากเล่นกับสัตว์
ไปแล้ว
เป็นเด็กชอบสัตว์
อืม
<laughs> ชอบไหม
ลูกหนู
เออรูปนะ
มันหาว
มันหาวด้วยเหรอไหนหาวยังไงคะอายุหาวไง
มันจะเป็นหรือเปล่ามาม่ามันมีเย็บด้วย
เออมีเล็บด้วยใช่ค่ะ
เย็บมาจะเป็นในสวรรค์ทีเวก
โอ้เล็บเหมือนไดโนเสารัสเหมือนทีเล็ก
เหมือนที่เล็กเลย
แล้วก็มาเรียซีเตอร์ด้วย
โอ้เหมือนด้วยเหรอทำไมเหมือนหลายตัวออกง่ายมากเบบี
โอ้ เหมือนแรปเตอร์เหรอ แต่อยู่ได้แมวมาเล่นแล้ว แมวของพี่เต็นท์ข้างๆยกมาให้เล่นที่เต็นท์เอาเลยอายุไปเล่นเยอะจนพี่เขาให้มาเลี้ยงเลยเนี่ย
ถือว่ามีพัฒนาการกว่าเมื่อก่อนเยอะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ
อืม ใช่ และอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะให้เขาทำ homeschool ก็เพราะว่าเราต้องการพัฒนาเรื่องของ trust ความเชื่อใจระหว่างกันนะครับ คือในครอบครัวเนี่ยเราต้องการให้เขามีความเชื่อใจเราให้มาก เพื่อที่ว่าเมื่อตอนที่เขาโตไปไปเจอเพื่อนกลุ่มใหม่หรืออายุ
อยู่ในรถ
สิบสอง สิบสาม เป็นวัยรุ่นเนี่ย พอเขามีเพื่อนในกลุ่มแล้ว เขาจะเด็กมักจะเชื่อเพื่อน ซึ่งผมก็เคยเป็นวัยรุ่นผมเข้าใจ
อืม
แต่ว่าในสิ่งที่ทำให้เรายังยึดยึดอยู่กับพ่อแม่หรือเชื่อฟังพ่อแม่ได้ หรือมีปัญหาแล้วกล้าเข้ามาปรึกษาได้เนี่ยนั่นคือความเชื่อใจหรือ trust ที่มีกับพ่อแม่ตอนนี้ผมคิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเขาได้ให้ได้มากให้เวลาเขาได้มากเนี่ยเขาจะเชื่อใจเราแล้วหวังว่าเนี่ยนะเมื่อเขาเจอปัญหาเนี่ย
อืม
หนูติดใหญ่อะ
เขาจะกล้าปรึกษาเราเพื่อที่ว่าเราจะได้หาทางออกให้เขาได้ประมาณเนี้ยนี่น่าจะเป็นความหวังของหลายๆคนนะพ่อแม่
อยาก ใช่ อืมใช่
อันใหญ่จะตาย
อะไรอร่อย
เนื้อ
เนื้อ
อ่ะสุดท้ายของหนู
ไปอยู่กินเนื้อมาม่าสุดท้ายนี้นะคะทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะก็อยู่ที่ว่า
อืม
มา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 
แล้วแต่ครอบครัวจะสะดวกแล้วแต่แต่ละครอบครัวว่า
ไม่
อืม
จะสะดวกลักษณะแบบไหนก็คือเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับ อายุจะกินหนูอายุเป็นตัวอะไรคะ
ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะมันมีข้อดีข้อเสียแหละก็ทุกคนก็เลือกตามสิ่งที่มันเหมาะกับครอบครัวของทุกคนนะแล้วว่าใครมีข้อสงสัยนะก็สามารถสอบถามพวกเรามาได้อ่าถ้าเกิดว่าเราตอบได้เราจะตอบถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะพยายามไปหาตอบมาให้
อืม และทุกคนนะคะก็สามารถแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการ homeschool พวกเราได้นะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่พวกเราเริ่ม homeschool เลย
อืม
อ่ะถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำก็สามารถแบบติดต่อเข้ามาที่เพจ Grow Up with I U ก็ได้หรือคอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวอายุฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะกับช่อง
โอลิไอเยอ
เย้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จุ๊บยังไง ไม่ได้ค่ะ หน้าหัวใจ
หน้าหัวใจ สองนิ้ว
สองนิ้ว
สี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้ว
เยอะจัง เราจะกินน้ำส้มแล้วโอ้บ๊ายบาย
บายบายเอากินน้ำส้มซะ บาย
นั่งชึบ